ครับผมครับกับสวัสดี ทุกท่าน นี่เขามารีวิว เอ็ม ยู สี่ เก้า ครับ รีวิวแบบเถื่อนๆ รีวิว เอ็ม ยู สี่ เก้า การรีวิวของเราต้องบ่ธรรมดา ใส่ดีใส่ทนครับ ใส่มาแล้วสามเดือน ติดมาแล้ว สี่ถุงสี่สี่สี่หลุม เดือนหาทิปมาดึง <laughs> ดึงดึง อันดักมาเลย การรีวิวที่สุดยอดไปอีกแบบครับ <laughs> เป็นการรีวิวที่ <laughs> บ่ธรรมดาครับรีวิว <laughs> ไปอีกไปอีก
มาดึงอยู่นี่เลย
กระดึงอยู่นี่ละ นี่ละ อ่าดึงเวียงมาเลย การรีวิวแบบ สลิงพร้อม
หลาย
<laughs> รถพร้อม
เป็นเรื่องสตรี
บัตรเดียยังอยู่แล้วลงไปที่สองเก้า
ต้นเด็ดไทยอยู่
พูดกับเจ้าของหน้า
บ่มีหลังบ่
เจ้าของหน้ามันกำลัง เก็บกวาด <laughs> หญ้า
ประฝาดทิ้งเพิ่น สลักเดียวมาน้ำจิกู
ว้า เล็กอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคัดเล็กก่อน นี่มารีวิว เอ็ม ยู สี่ เก้านะวันนี้ <laughs> คุ้มพลังคุ้มหน่อย ของตระกูลเอ็ม <laughs> คุ้มแห้ง <laughs> ลงไปขี้ตม เต็มท้องหายเลย <laughs> บืนก็ไม่ได้ <laughs> เอามาเซ็นเดียว โยนมา
เดี๋ยวขายมีเอาสตรีครับ
หนึ่งพันหนาเวียงเปล่า
ถึงบ้านไหนก็ได้
เวียงหนามาเลย
เออ
ปะโทคือที่ดึงหัวแต่
แข็งอยู่
ไม่ต้องให้มันถอยเลยนะ
แรง
รถแรง <laughs> แรงอยู่แต่ หาหมองยืนไม่ได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวหาหมองเหมาะๆรีวิวกัน กะ บ่ติดหนักปานใดครับกะ อ่าขั้นหลังกะ จมหาย บ่เห็นฮอด ชุดต่อพ่วงอะ <laughs> บ่เลิกปานใดครับ บ่เลิกปานใด เมื่อวานยามมื้อเช้าไถได้อยู่ ตกบ่ายมาฝนลงมือเดียว แป๊บเดียวตรงนี้ ไถไปเลย จมบ่หลายครับ พูนล่ะขี้ตม ก็ถือว่ายังยังแล่นได้อยู่ยังขยับได้อยู่แต่ว่าหั้งบ่ติ่ง <laughs> ล้อขยับอยู่ แต่ว่ารถบ่ขยับให้ครับ ลงบ่หลายหรอกครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามมึงว่ามันที่ พลังหาสิบกับสี่เก้า ดึงกัน น่าจะขึ้นได้สบายเนาะ